สัปดาห์หน้าฮากับเงาเสียงต่ายอรทัย
ตอนนี้คือบ่ รักษา
เราจะมีผู้แข่งขันที่มาใหม่3คนด้วยกัน
3คนแข่งกันให้เสร็จเหลือคนเดียวไปเจอแชมป์
แชมป์คนนี้แชมป์4สมัยแล้ว
แต่ก็เห็นใจน้องพิมพ์นะคะ
ครับ
ทุกคนต้องคาดหวังขนาดเพลงเปิดตัวไงยิ่งใหญ่ตั้งแต่เราแบบเปิดตัวรับแชมป์มา
ไปจริงๆเราควรจะเปิดเล็กๆขอเชิญพบกับแชมป์4สมัยพิมพ์ธมนวัน
แล้วจะเดินออกมาเลยมันจะได้ไม่กดดัน
นอกจากไม่กดดันแล้วมันไม่ส่งเสริมเลย เคยไปแอบชอบผู้ชายไหม
เคยค่ะ
สเปคเธอเป็นไงเธอ
เนี่ยพี่หมวกแดงเนี่ยค่ะ
บอกตามตรงนะถ้าตั้งด่านนึกตรวจคนแรก
และลุ้นกับคนดังชิงชนะเลิศ cover เพลงต่ายอรทัยกิ๊ฟ สิรินาถ
สั่งได้สั่งแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก
อ๊อฟ ศุภณัฐ
พอกันแล้วบ่อยากให้จากกันไป
ศุกร์ที่ 25 กันยายนนี้ 1 ทุ่มครึ่ง